สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิสรานีบุระนะคะ วันนี้เรามาพบกับรายการสาระน่ารู้ดีๆเกี่ยวกับการศึกษานะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะนำเสนอเกี่ยวกับปรัชญาการศึกษา ปรัชญาการศึกษานะคะก็เป็นปรัชญาที่มีความสำคัญกับการศึกษานะคะ เราก่อนที่เราจะมาพบกับผู้เชี่ยวชาญนะคะเกี่ยวกับปรัชญาในแต่ละปรัชญาเนี่ยเราก็ต้องมารู้จักเกี่ยวกับปรัชญาก่อนใช่ไหมคะว่าปรัชญาการศึกษาเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ไหมคะปรัชญาการศึกษานะคะเป็นปรัชญาที่นำมาใช้ในระบบการศึกษานะคะก็ได้แก่การสร้างรากฐานเพื่อนำไปทำความเข้าใจในกระบวนการศึกษาการวางจุดมุ่งหมายของการศึกษานะคะ ก็คือปรัชญาการศึกษานั่นเองนะคะแล้วก็ในแต่ละระดับนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับอุดมศึกษาระดับอนุบาลประถมศึกษามัธยมศึกษาหรือระดับอุดมศึกษานะคะก็ ต้องอาศัยปรัชญาการศึกษาเพื่อจัดระบบการศึกษานะคะ ค่ะปรัชญาการศึกษาเนี่ยผู้ให้ความหมายนะคะหรือผู้ศึกษาเนี่ยได้ให้ความหมายหลายๆท่านด้วยกันนะคะก็ท่านแรกนะคะที่เราจะนำเสนอนะคะก็คือดร.พินโยสาธรนะคะ เขียนไว้ในหนังสือหลักบริหารการศึกษานะคะว่าปรัชญาการศึกษาเนี่ยคือทัศนคติและปรัชญาและวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษาโดยระบบโรงเรียนนะคะและอีกท่านหนึ่งที่เราจะนำเสนอนะคะก็คือของนิลเลอร์นะคะกล่าวไว้ว่า ปรัชญาการศึกษาก็คือผลจากการแสวงหาความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาอย่างแจ่มแจ้งแปลความหมายกระบวนทางการศึกษาโดยวิธีทางของสังกัดทั่วๆไปนะคะเพื่อจะไปใช้เป็นแนวในการเลือกจุดหมายและนโยบายทางการศึกษานั่นเองนะคะ ค่ะ โดยสรุป ปรัชญาการศึกษานะคะก็คือปรัชญาทั่วๆไปนะคะที่นำมาใช้กับ ระบบการศึกษานะคะ คุณค่าของปรัชญาการศึกษานะคะก็มี1นะคะก็คือเป็นแกนกลางในการจัดการดำเนินการศึกษา2เป็นหน้าที่นะคะ กำหนดบทบาทของบุคคลและสังคมนะคะแล้วก็ข้อ3นะคะทำหน้าที่ให้ระบบต่างๆของสังคมเป็นที่ยอมรับของสมาชิก4ทำหน้าที่ระดมทรัพย์กำลังเพื่อจุดหมายของการศึกษา5ชี้ให้เห็นแนวโน้มของระบบการศึกษาแล้วก็6นะคะเป็นดัชนีชี้ให้เห็นความสำเร็จหรือความล้มเหลวของการศึกษานั่นเองค่ะค่ะวันนี้นะคะก็เป็น ปรัชญานะคะคือความหมายของปรัชญาเราก็ได้ไปบอกกันแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะมา พบกับ ผู้เชี่ยวชาญนะคะอีก6ท่านที่จะนำความรู้นะคะเกี่ยวกับปรัชญาในแต่ละปรัชญามาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ